แอบดูลูก
นี่ไป สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family วันนี้อากาศค่อนข้าง ต้องบอกว่าดีมาก เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตกเกือบทั้งคืนเลยตกหนักมากนะ คนหาอึ่งเยอะมากต้องบอกว่าเยอะจริงๆครับอึ่ง อย่างเยอะเลยแต่พีเอฟไม่ได้ไปหานะครับแต่ที่ได้มาคือนี่ น่าจะมองเห็นไหม แมงเม่าเลยพีเอฟ เปิดไฟไว้ทั้งคืนนะแล้วแมงเม่าก็มา นี่ แล้วเราก็กวาดใส่กระถางไว้ แล้วก็ เอามาโรยให้ไก่กินนี่ เห็นตัวปะนี่ คือแมงเม่าทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ตัวเบ้งๆเลย ความสนุกสนานของเขาละนี่ โอ้กินกันสนุกสนานเลยครับ ก็ถือว่า ประหยัดค่าอาหารไปได้หนึ่งมื้อ <laughs> เป็นโปรตีนจากธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้พีเอฟจะหน้าเนี่ยหน้าฝนอย่างเงี้ย บ้านพีเอฟจะมีเยอะมากครับเพราะว่า พื้นที่ค่อนข้างที่จะมีปลวกเยอะเหรอแมงเม่านี่มันคือปลวกใช่ไหม จะอยู่อย่างเงี้ยประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ จะออกมาทุกคืนเลยนะถ้าเกิดฝนตกหรือไม่ตกก็ช่างถ้าเกิดตอนนี้ฝนตกหนักแล้วแล้วก็รังเขาเปียกนะครับเขาก็จะออกมากัน ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะเลยนี่แล้วก็จะมีแมงเม่า ให้ไก่กิน คือวิธีง่ายๆครับถ้าเกิดแมงเม่าเริ่มมาเราเอาน้ำสาดพื้นไว้เลยให้แฉะๆพอแมงเม่าตกมาก็ปีกติดพื้นไว้เต็มตอนเช้าแล้วก็มากวาด ก็ให้พ่อแม่พันธุ์กินได้หมดครับ นี่มาให้พ่อแม่พันธุ์ เมื่อวานเก็บไข่ไว้ในล้าวนี้แล้วลมพัดเปิดนี่แม่นี้ขึ้นไปหวดมาเต็มที่เลยโหโมโหมากเลยเมื่อเช้า นะแม่เข็มเงินเรา เสียดาย ล้าวนู้น ง่าย กินกันครับ จะได้สมบูรณ์สมบูรณ์เสียดายไข่ทั้งสองฟอง แม่เกรด double A นะแม่นี้เป็นแม่ความลับนะครับ เป็นแม่โคตรความลับที่มาที่ไปต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าใครจะเอานะเดี๋ยวพี่เอฟจะเปิดแบ่งแล้วจะบอกว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นแม่ที่โคตรเก่งเบอร์ต้นๆของประเทศไทย กล้าพูดอย่างนี้เลยครับ หมดถังแล้วกินกันเก่งนะดู นี่ ก็ เดี๋ยวให้เขากินกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกวาดพื้นครับ นะ เพราะว่าพื้นเริ่มสกปรกด้วยขี้เขาเองนี่แหละแล้วก็ทำความสะอาดไว้เพราะฝนเริ่มลง เดี๋ยวเขากินพอเขากินตัวเสร็จเดี๋ยวจะเหลือปีกไงเดี๋ยวเรากวาดออกไปข้างนอกทีเดียวแล้วเวลาฝนตกคืนนี้น้ำพัดออกไปก็จะได้ ไปเป็นปุ๋ยนะครับ เด็กๆก็จะมา วุ่นวายอย่างเงี้ย